เนื่องจากมีเพื่อนคอยผมทำการรีวิวการไลฟ์สดในแอป YouTube ให้ดู ทีนี้ผมก็จะมาทำการเริ่มต้นในการไลฟ์สดในแอป YouTube ให้ดู อันดับแรกเราก็กดเข้าไปที่แอป YouTube เลย กดมาหน้านี้ปุ๊บ เราก็กดไปที่เครื่องหมายบวก กดมาเครื่องหมายบวกเราก็กดไปที่ถ่ายทอดสด นี่เราก็ตัวนี้เราก็เป็นตัวที่หันกลับกล้องหน้ากล้องหลังนั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็เป็นสถานะ การสร้างมาเพื่อเด็ก ไม่ได้เลือกเราก็ต้องเลือก ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก ทีนี้ก็ถ้าเป็นสีเทาอันเนี้ยก็แสดงว่ายังไม่พร้อม เราก็ตั้งชื่อก่อน ชื่ออะไร ไลฟ์สด ไลฟ์สดเสร็จปุ๊บ เราก็กดถัดไป กดถัดไปปุ๊บ เขาจะมีตั้งคำถามว่าไลฟ์ในแนวนอนหรือแนวตั้ง ถ้าเราเลือกแนวนอนก็กดไปที่แนวนอน ถ้าเลือกแนวตั้งเราก็จิ้มไปที่แนวตั้งไปเลย สมมติว่าแนวนอน ก็จิ้มไปที่แนวนอนไปเลย จิ้มเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ถ้าแนวตั้งก็จิ้มไปแบบนี้ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ ทีนี้เราก็จิ้มไปที่แนวนอน แนวนอนเสร็จปุ๊บเราก็กดถัดไป ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ